สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ
ไม่เอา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 เหี้ย
เอาละ
มาเพื่อเอาเนื้องานอีก
เฮ้ยช่องเขามึงไอ้แจ็ค
เออ
FC เขาไม่เป็นพันแล้วนะ
ไหนผมเจอคุณแจ็คแล้วผมก็ต้องถ่ายสิครับ
ตะโกนทำไม
ไอ้เหี้ยพี่น้องกัน พี่น้องกันพี่น้องกัน
เราก็นึกในใจมันกะมาเที่ยวเลยอ๋อมาเอาเนื้องานไม่เอา
แล้วพี่ไปถ่ายเทปเดียวนะ
กี่เทป
สองเทป
เฮ้ยคุณในรถนี่คือเทปนึงนะ
เหรอ เอาไงเอาไงอ่ะตอนนี้ช่องคุณอะไรยังไงสมมติถ้าใครจะ subscribe นี่ยังไง ถ้าสมมติคนจะกดกระดิ่งอ่ะชื่อ
กดกระดิ่งเล็กไปกดเลย
กดกระดิ่งเล็กไป
ต้องกดอะไรครับ
ต้องกดกระดอครับผม
ช้ามากไอ้เหี้ย มีการชวนเลย
ปกติชีวิตเมาส์นี่เพิ่งเริ่มมาทำ
ครับ
YouTube อ่ะเพราะว่านิกกี้เขาทำมาแล้ว
ผมทำมานานแล้วคุณแจ็ค
เหรอ
ผมทำมาเป็นปีแล้ว
เมื่อก่อนเขาทำมาปีนึงแล้วเมื่อก่อนเขาทำคือเขาไปทำคอนเทนต์แกะของเล่นไอ้ของเล่นที่คุณซื้อ
แกะของเล่น
อ๋อแกะของอ๋อโอเค
เล่นเกมอะไรเงี้ย
บล็อกบล็อกอะไรนะ
unbox แล้วก็เล่นเกมมึงเล่าให้พี่แจ็คฟังในมึงไลฟ์เกมคนดูเท่าไหร่
unbox unbox อ่ะ
ผมไลฟ์เกมนะคุณแจ็คคุณลองเดาว่าผมไลฟ์เกมคนดูผมเท่าไหร่ไลฟ์ใน Facebook
ก็เฟซบุ๊กเหรอ
แรงๆเลย
โฟกัสก็ดังนะถ้าเรื่องไลฟ์เกมเนี่ยโฟกัสเนี่ย
แรงๆ แรงๆอ่ะ
ผมว่าแสนนึงอะ
แสนนึงเหรอ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย มึงโอ้โหดูถูกกันที่หายเลยคนดูแสนหนึ่ง
มึงก็ไม่มีตรงกลางเลยเฮีย
อวยไปเหรอหรือว่า
จะอวยก็อวยเกิน
มึงส่งมาใหญ่อะ
คุณแจ็คผมไลฟ์เกมนะไลฟ์เป็นชั่วโมงนะ
คนดู
คนหนึ่ง
ให้คนหนึ่ง
ผมดูเอง
คนเดียว ไอ้เหี้ยคนดูมึงคนเดียวเหรอ
เชี่ย
คนเดียวคือมันเองนะเปิดใช้มือถือเครื่องหนึ่งบันวิวอะ
ผมเล่นในคอมใช่ไหมผมเอามือถือผมอะตั้งเพื่อดูคอมเมนต์ไอ้เหี้ยไม่มีใครเม้นสักเม้นหนึ่งเลย
โอ้เป็นเรื่องแล้ว
แล้วคนที่ดูหนึ่งคนคือผม
ก็เลยมาทำอันนี้ดีกว่า
ลาตัวเองด้วย
ลาด้วยบอกลา
ลาตัวเองด้วย
พูดกับตัวเอง
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ
แล้วก็ใบอย่างนี้ด้วยแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยผมถ่ายกับมันใช่ไหม
ครับ
แล้วมันก็นิ่งมากแบบว่านะครับทุกคนครับก็ อย่างเงี้ย
เหรอ
เบาๆแล้วกูบอกว่าเมาส์ มึงก็ฉับกระเฉงหน่อยได้ปะวะ คนจะดูจะได้แบบว่าสนุกสนานอะไรเงี้ยมันบอกอะไรปะทำไมอ่ะถ้ากูเป็นคนอย่างเงี้ยมึงจะทำไมอ่ะ
โอ้เถียงด้วยเถียงด้วย
เวของผม
เถียงด้วยเถียงอาจารย์ใหญ่ด้วย
ไม่ยอมฉีก
ไม่เอาโอ้แต่คุณมาอยู่แล้วตอนนี้
เหรอ
ต้องบอกว่าคิดคอนเทนต์ดีๆคุณนิกกี้เขาคิดเก่ง
มันมีคอนเทนต์หนึ่งที่ดีมากเลยแต่ว่าออนไม่ได้ขายบ้านแจ็ค
โอ้โห
ทำไมคุณถึงไม่ออนเราไปถ่ายกันเหน็ดเหนื่อยนะทั้งวันนะ
พรุ่งนี้เขารับตีท้ายครัวทั้งไง
อ๋อ
โดนด่าด้วย
ตีท้าย
งานเข้าแล้ว
โดนด่าด้วยโดนด่าด้วย
เหรอ
ใครด่าคุณอ่ะ
ฮะ
ใครด่าคุณเรียนเหรอ
โดนด่า
แจ็คแฟนฉันนะเห็น
เรื่อง
มาโทรมาด่า
เงี้ยเป็นคน sensitive มากนะ มีคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์สองคอมเมนต์นะ เขาเสียใจแล้วนะเสียใจแล้ว
เครียดเลยเหรอเสียใจเลยเหรอ
ใจเลยเหี้ย
เป็นคนแบบจิตใจอ่อนโยนนะ เป็นอย่างนี้นะจิตใจอ่อนโยนมากแจ็คแฟนฉันเนี่ย
โดนด่าเลย
อย่าไปว่าเขาครับ
ตอนแรกจะเอา on แต่พอเอาอันนี้ตรงๆเลยนะตอนแรกจะ on แล้วกับนิกกี้อ่ะปรากฏพอมาดูฟุตปุ๊บไอ้เมาแม่งหา
ฮาเกิน
แบบหาเกินนั่นแล้วเด่นน่ะก็เลยอย่าพึ่งดีกว่าเพราะเดี๋ยวคุณมาล้มนิกกี้เขา
ตอนนั้นคุณแจ็คบอกว่าคุณแจ็คจะทำ YouTube ด้วยกำลังจะทำยังครับ
ปรึกษาโกบอยปรึกษาโอ้ ปรึกษาโกบอย
โอ้โห
ทำไมพอขับ S-Class ต้องโชว์ซิ่งเหรอ
ไอ้เหี้ย
หรืออะไรอ่ะ
โอ้นี่
เขารอทีมงานเขารออยู่
ขับ
ทีมงานก็รอ
โอ
โอ้
ยโค้งทางโค้งโค้งทางโค้ง
ย เฮีย
ตายโก้
หลังติด
ทีมงานเขารอ
ทางโค้ง
เบาะอ่ะ
ขับเร็วมาก
ทางโค้ง
ดูดิ
ทีมงานเขารออยู่
นี่ทุกคนดูนะครับ
โอ้โห
ฮะมารยาทในท้องถนนนะครับ
เหี้ยเลย
มึง
เบียร์เขาขับคันละกี่ล้าน
เบียร์ขับคันละ40 ล้านขับช้ามาก
แต่โกบอย
บอยมือสองโหซิ่งแบบ
เรียกเบียร์มาให้บอยสอนหน่อยดิ
นี่
ขับซุปเปอร์คาร์ขับซุปเปอร์คาร์ขับช้าขนาดนั้น
นี่
ขับเหมือนเจโชแล้วขับมือเดียวด้วยโกบอย
Initial D เหรอ
แล้วพอกูแซวคุณก็ด่ากูอีกอย่างเนี้ย
ว่า
โอ้โหนิกกี้เมื่อก่อนใหม่ๆนะขับโกบอยเคารพมาก หลังๆเนี่ยโอ้โหมึงนี่แบบว่า
ไม่มีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่
ไม่มีสัมมาคารวะ จิกโกบอยต่อหน้ากล้องโอ้
ใช่
กลายเป็นโกบอยน่ารักไปเลย
ทำเป็นโกบอยน่ารักไปเลยทั้งที่หลังกล้องนี่ผมไหว้เขาอย่างงู้นอย่างนี้
ไม่เคยมันไม่เคยไหว้ผมเลย
เอาเลยไม่เคยไหว้ผมเลยวะ
โอ้ ย
เอาไม่เคยไหว้ผมเลยวะเอาดูสิ
เจอก็ไม่ไหวจะไปจะลาไม่มีเหรอ
ไม่มีแต่
ไม่มีไม่มี
โกบอยเขาเป็นผู้ใหญ่น่าเคารพมีแต่คนไหว้เราต้องไหว้เขาเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว
อย่าเลยพี่แจ็ควันก่อนพี่แจ็คยังตบผมอยู่เลยถ่ายเทปนู้นพี่แจ็คยังตบผมอยู่เลย
โอ้โหนี่แหกโค้งเลยนี่ดูดิ
หุยแกขับรถโหดมากนะโกบอย
โอ้โหนี่ดู โอ้โห
แกขับมือเดียวจริงมึง
ไอ้ตัดเอ้ยโหดจริง
แกขับมือเดียวจริงวันแรกที่แกซื้อมากูลองรถใช่ไหมลองรถขับสัก160อ่ะ
เหี้ย
เออ
รถโกบอยแซงกูแบบหายไปเลยแล้วตอนบ่ายก็ชอบไปรับโทรศัพท์ด้วยเดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปไหน
แต่รถโกบอยก็แปลกนะพอลงไปปุ๊บเนี่ยพอกูมานั่งปุ๊บมาลงไปอ่ะจะมีของดีเต็มเบาะเลย
อะไรเพื่อน
สะเก็ดเงินกูแกะไม่อยู่เลย รถแรงก็ต้องมีสะเก็ดเงินแล้ว
ก่อนมารถกูยัง เมื่อวานมันนั่งรถผมวันนี้เราไปเข้าคาแคร์เลยนะ
ถูเรามีเงินมีทอง ไอสัตว์นั่งแก่ไปถึงราชบุรีเลยตอนนี้
ไม่ใช่ไอ้ข้างหน้า
เยี่ยดี
อ๋อ
นี่แก๊งแจ็ค
โอ้สวัสดีครับคุณเสกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
เส้กสร้างแบบ
อันนี้
ไอเซไอร้านเนี่ยไออะไรนะไอชื่ออะไรวะ
ม่อมเหรอ
ไอมอม
หม่อมอ๋อนี่คือหม่อมถนัดเดิมครับเนี่ย
ใช่
ผมเสกถนัดเด้าครับ
นะ
อุ้ยของจริงนี่วะ
ได้ว่ะเฮ้ย
แหลกเสกธนาเด้า
ไอ้ยี่นี่อยากดังนะ
มาว่ะ
อยากดังนะเพราะว่าเมียไม่ให้เอา
ฮะ
ทำไมอ่ะ
จริงป่ะ
เมียไม่เอาเพราะว่าอ้วนครับ
เฮ้ย
เมียบอกว่าถ้าจะเอาต้องลดน้ำหนักคุณไปดูเขาดูหุ่นเขาไม่เกี่ยวเลยผมว่าความรักมันอยู่ที่ใจนะ
กูน้ำตาจะไหลแล้วแจ็คไอ้
คุณนิกกี้คุณระดับคุณเรื่องการเอาเนี่ยคุณเก่งมากคุณแก้ไงถ้าเสกสร้างเนี่ยแฟนเขาไม่เอาเนี่ย
ถ้าแบบคุณเสกสร้าง
ครับ
สิ
สร้างปัญหาด้วยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ถ้าเกิดผมแก้ปัญหาให้นะ
ว่า
ผมช่วยพี่ได้อะ
เฮ้ยช่วยดิ
เอาป่ะ
ช่วยเมียเขาได้อี
หมายถึงช่วยอะไร
พาไปเลี้ยงเหรอ
เอาเมียพี่
เมียเขาได้ดี ไม่ดี
กูบอกเลยเสร็จแน่ๆ
เอางี้วิดีโอคอลถามว่าระดับนิกกี้ได้ไหมดิอยากรู้
ไอ้สัตว์ เออเออ
อย่าผมเคยเจอเมียเขาอยู่
อย่า
อ๋อ
อย่าเดี๋ยวเมียเขาด่า
ไม่แต่เสกเขาน้อยใจเขาเคยแบบว่าเขาน้อยใจเขาเครียดเรื่องแฟนเขานะ จนเขาเนี่ยต้องไปมีกิ๊กนะ
โอ้ย
แล้วกิ๊กเนี่ยโทรมาบอกว่าขอยืมเงินก่อนกิ๊กขับรถเบนซ์นะ
เออ
ปรากฏกิ๊กบอกขอยืมเงินไอ้เสกก็ใจจะให้50,000
อืม
อุ้ยเอาอ่ะ
แต่พอผู้หญิงขอถามนิดเดียวถามคำเดียวนะว่าเธอขับรถอะไร
ถามว่า
ไอ้เสกตอบไปว่านิสสันโนตครับ
นิสสันโนตแล้วไง
ผู้หญิงบล็อกเบอร์เลย
โอ้โห
เกี่ยวกันเหรอเกี่ยวกับรถเหรอ
เดี๋ยวนี้โลกมันเลวร้ายขนาดนี้แล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยโกบอยเนี่ยโกบอยเนี่ยไอ้สัตว์ขับเบนซ์นี่คือหญิงแบบไม่บล็อก
จริงเหรอ
โอ
นะแต่เสกขับโน้ตอะ
้ ย
ทั้งที่จริงเสกรวยกว่าโกบอยอีกนะ
inbox
เออ
โอ้ยพูดไปสมกรดูอยู่ไอ้สัส
แต่
เสกนี่รวยกว่าโกบอยอีกนะมึง
เอออธิบายที่รวยเขารวยยังไงวิธีการ
โอ้ ผู้หญิงนี่
เขารวยคือเขาเป็นเจ้าของห้อง
หาเงินเขามายังไง เออ
กรุ๊ปไลน์ที่มีแต่ไฮโซ
เออ อ๋อ
ดารา แล้วเขาลงอะไรทีนี่คือชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
อ๋อ
ลงอะไรก็ตามโอ้โหคนจะแย่งซื้อแบบโกบอยยังโดนไป90,000 กว่าเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วโดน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 แล้ว
โดนแล้วกู
โกบอยโง่ๆไม่โง่โง่ยากนะยังโดนเหรอ
โกบอยโดนโกบอย90,000นะโดนนะ
เฮ้ยซื้ออะไรซื้ออะไร
กูโดนไป100,000แล้วนะกับเสกอะ
เฮ้ย
แป๊บเดียวอะ
จริงปะเนี่ย
2 อาทิตย์โดนไป100,000แล้วนะ
โอ้โห
แล้วมีอีกเบียร์ใบหยกอะไรโดนเขาอีกอะ
แล้วโดน
เจ็ดชวนชื่นอะ
แต
โอป่ราโมดอะโดนเขาหมดอะ
ทุกคนโดนหมด
อืม
ยกเว้น เมียเสกทำไมไม่ให้เสกโดน เนี่ยน่าเห็นใจนะนี่สงสารนะ
เออนะ
นิกกี้คุณต้องเข้าใจนะว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับใครอ่ะ
จริงไหมที่จะบอกว่าแจ็คแฟนฉันมีผู้หญิงจะมาขอยืมเงินเป็นแสนนะจริงไหม
เอางี้ดีกว่า คัมภีร์สู่ความสำเร็จจ้ะมันมีนะแต่อันเนี้ยคัมภีร์สู่ความเป็นแจ็คแฟนฉันเนี่ยถามผมเลย
คืออะไร
ขยี้ปมนี่ก่อน ขยี้ปมแฟนไม่เอาเนี่ยคุณนิกกี้อันนี้น่าเห็นใจ
แจ็คเป็นไงแจ็คเป็นไงแจ็ค
เออ
เอออ่ะ
แฟนฉัน
แจ็คเป็นยังไงครับ
ฟังอ่ะ
เมืองทองเนี่ยเขาเรียกผู้กำกับแจ็คกันหมดนะเวลานั้นเขาจะลงพื้นที่แถวเดอะมูนแถวอะไรเงี้ยผมก็จะมีแบบ
อยู่
จะไม่ค่อยไป ตึกใหญ่ไม่ต้องไปตรวจพื้นที่ไงต้องไปตรวจพื้นที่ไงไอ้เสกมึงคอยดูนะเดี๋ยวกูไปดูลงพื้นที่ตึกข้างๆแล้วก็เอ้ยกูตรวจพื้นที่เสร็จแล้ว
อืม
แต่ตัวนี้หายนะตัวนี้หายนะ
เออเหรอ
พอตรวจพื้นที่เสร็จแล้วไอ้เสกมึงมารับกูตรงนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวคนเห็นอย่างเดอะแบงค์เนี่ยอ่ะไอ้เสกผมเฝ้าถึงหน้าห้องนะ
ถ้าขึ้น
เหรอ
นี่ผมเฝ้าถึงหน้าห้องนะนี่ไม่เคยบอกใครเลยนะ
เหรอ
ตายแล้วแจ๊ค้
โอ
เอางี้ว่ะไอ้เสกในหน้าปั้นโกบอยเนี่ยเรารู้จักไอ้นิกกี้เรารู้จักไอ้เมาส์เรารู้จัก
เออ
แต่ไอ้เสกเนี่ยใคร มันจะมาเข้าแก๊งเนี่ยมึงต้องเจ๋งจริงก่อน
เออ
ถ้ามึงจะเข้าแก๊งกูเนี่ย
เออ
เจ๋งยังไงพี่แจ๊ค
มึงถอดเสื้อเลยอ่ะมึงถอดเสื้อเลยอ่ะมึงถอดเสื้อถอดเสื้อบนรถเลยอ่ะมึงเจ๋งจริงอ่ะ
เออ
เอ้ยแล้วมึงให้กูนั่งถอดตรงนี้เนี่ยนะ
โอ้แล้วเด็กปั้มพี่แจ๊คเนี่ย
ว่าไอ้สัตว์เราไม่กล้าหรอกอ่ะ
คนเต็มไปหมดเลย
เออ เออโอ้ย
โอ้ มึงมาดิมึงมาดิเอามึงเอาเสื้อมาดิ
ไอ้
เอามึงเอาเสื้อ
เออเออ
อ่ะมึงอยู่แก๊งอ่ะมึงนั่งไปเลยนะ ไป
<laughs> โอ้โหนี่นี่นี่
โอ้ยบอกเลย
แจ็คปั้นคุณเมาต้องช่วยเขา
โสดครับ
โสดครับถ้าอยากเอาผมดีมากครับเสกซ่าครับ
สร้างปัญหาจริง
คือ FC ถาม FC ช่องคุณว่าเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเมียคุณจะให้เอา
เสกเดี๋ยวระหว่างทางอ่ะพวกกูหิวกาแฟนะแล้วก็ ลงไปซื้อกาแฟด้วย
เดี๋ยวกูจอดให้เดี๋ยวกูจอดให้
ถ้าไม่ใจก็เอาออกจากแก๊งมา
โอเค เฮ้ยเหี้ยกูได้คอนเทนต์เลยสัตว์
เด้อเอาแล้ว
โอ้โหแจ็คคิดคอนเทนต์ได้อีกแล้ว
กูต้องนั่งไปจนถึงราชบุรีใช่ไหมคุยกับมึง
คือกูต้องนั่งอย่างนี้ถึงราชบุรีใช่ไหม
เอ้าจะอยู่แก๊งว่ะ
จะอยู่แก๊งเปล่า ถ้าอยู่แก๊งจะต้องอยู่
รถโกบอยนะ นี่รถโกบอยมึงจะทำเหี้ยอะไรยกแขนเขายกแขนขึ้นมาเลย
ยกแขนขึ้นมา
โอเคโกบอย
นี่ก็กูใส่แมสไอ้สัตว์
เดี๋ยววันนี้เราจะไปราชบุรีกันนะครับ ไปที่ร้านของครัวลุงรง ไปกินหมูหันเนี่ย
ไม่เอาอย่าพูดโยนอย่างนี้ไม่มีคนดู
เหรอ
ครัวลุงรงไม่มีใครอยากดูแล้ว บอกไปครัวอื่นอะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปครัวลุงด้อกันนะครับ ที่ราชบุรีครับ
เจ็บคอไหมเจ็บคอไหม
ลุงรงขี้งอนเหรอ
น่ารัก
น่ารักลุงรงเขาน่ารักแต่ตอนแรกเขางอนถ้าไม่มาเขางอนแน่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็มาช่วยเราหลายครั้งยูทูบผมที่คนดูเยอะสุดเนี่ยวันเดียว2 ล้านวิวเนี่ย
วันเดียว2 ล้านวิวทำได้ด้วยเหรอ
5 ชั่วโมง1 ล้านวิว
ใช่ปะเนี่ย
จริงๆถามกูบอยดิ5 ชั่วโมง1 ล้านวิว
เฮ้ยมันเยอะมากเลยนะเว้ย
ตอนนั้นนะแจ็คนะ
วันละ2 ล้าน
ที่เราไปออกรายการกับคุณกับเฟิร์นคนก็ดูเยอะนะ
มาถึงแล้ว
ถึงแล้วครับคุณลุงรงครับ
ไป
ทำไมต้องมาครัวลุงรงครับนิกกี้
ทำไมต้องมาคุณลุงรงเพราะวันนี้คุณลุงรงเนี่ยเขาจะถ่าย MV นะครับ
ไม่เพราะลุงด้อปิด
คุณลุงด้อแล้วคนเต็มร้าน
ขาลงด้วยเฮียพอยอดไม่เยอะก็เรียกมึงกับกูมา
ไม่เฮียจริงๆอะร้านจะเจ๊งแล้วไอ้ลงอะ ร้านเลยเจ๊งแล้วแต่ว่าก็คือวันนี้มาช่วยมันหน่อยอะ
ไป
ไป
ร้านนี้มีหมูหันแดกไหมวะ คลิปอารมณ์ไว้นะเอาละครับ
มึงมาเฮียอะไรเนี่ย
นั่น
มึงเอากูมาทำไมเนี่ย
ลูกค้ากินไม่ได้อะ
ไอ้